สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับความพยายามของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสในการที่จะให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐาธิปัตย์นั้นโดยคาดหวังนะครับว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีการวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนั้นต้องพ้นสภาพไปจากการเป็นรัฐบาลรักษาการกรณีเรื่องของการสั่งย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีนะครับอันนั้นก็จะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้รัฐบาลนั้นขาดความชอบธรรมนะครับก็ทำให้ประชาชนมีอำนาจและก็สามารถที่จะยึดอำนาจอธิปไตยจากรัฐบาลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและก็จะนำไปสู่การที่จะใช้มาตราสามรวมทั้งการจะทูลเกล้าเสนอแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามมาตราเจ็ดด้วยเหมือนกันซึ่งเรื่องนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วการที่จะให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐาธิปัตย์ในลักษณะนี้นั้นจะเป็นกบฏหรือว่าเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่นะครับซึ่งก็มีกลุ่มประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับการจะให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐาธิปัตย์นั้นจะมีปัจจัยอะไรและจะทำได้หรือไม่ในสถานการณ์ขณะนี้รายการฟันธงคืนนี้จะมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้กับอาจารย์มานิตจุมปานะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ในคณะนิติศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน
ความพยายามของกลุ่มกปปสที่จะให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐาธิปัตย์นั้นจะสามารถจะทำได้แค่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้จะพูดคุยกับอาจารย์มานิตจุมปาจากคณะนิติศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะอาจารย์ฮะ
ครับ
ก่อนอื่นอาจารย์คิดว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการรับคำร้องของ สี่สิบ สวในกรณีที่จะให้นายกพ้นจากการเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยในกรณีการย้ายคุณถวิลเนี่ยเป็นการรับคำร้องที่อาจารย์คิดว่า เป็นไปได้หมายถึงว่าสามารถที่จะรับคำร้องได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ประเด็นในเรื่องของการรับคำร้องเนี่ยนะครับ ถ้าดูตามข่าวสารต่างๆนะครับ อาจจะทำให้หลงเข้าใจคลาดเคลื่อนว่า
ครับ
ลำพังเพียงแค่การที่นายกรัฐมนตรีแพ้คดีจากศาลปกครอง
ครับ
ในการที่ศาลปกครองตัดสินว่าการย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีนั้น เป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
จะเป็นเหตุทำให้นายกต้องพ้นจากตำแหน่งนายก
อืม
ถ้าฟังอย่างนี้นะครับ นักกฎหมายจะตกใจว่าแค่ใช้อำนาจย้ายผิดพลาดต้องพ้นจากตำแหน่ง
เออ ใช่ อ่า
นายกแปลว่าต่อแต่นี้ไปก็ไม่ต้องย้ายใครแล้ว
ครับ อืม
แต่แท้ที่จริงครับหากไปดูนะครับ
ครับ
ในตัวจดหมายข่าวของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญก็จะพบว่ามูลเหตุที่ผู้ร้องร้องนะครับ
ครับ
เชื่อมโยงนะฮะกรณีของการย้ายคุณถวิลไปถึงการนำบุคคลที่อาจจะเกี่ยวข้องหรือใกล้ชิดกับท่านนายก
อืม ครับ
เข้าสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติ
ทหาร ตำรวจผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ตำรวจแห่งชาติ ครับ
ซึ่งประเด็นตรงนี้ครับมันจะไปขัดต่อบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญในมาตรา
อืม
สองร้อยหกสิบหก ที่กำหนดว่านายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีครับจะต้องไม่ไปแทรกแซงในการแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ
ข้าราชการประจำเว้นแต่เป็นการใช้อำนาจตาม
อืม
กฎหมาย ซึ่งถ้าดูนะครับตามกฎหมายแล้วตำแหน่งนายกครับสามารถแต่งตั้งโยกย้ายท่าน
อืม
ถวิล ปิ่นศรีได้
อืมครับ
ดังนั้นประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นในการไปแทรกแซงเพราะท่านมีอำนาจตามกฎหมายแต่ตามคำร้องที่ร้องคือ
อ๋อ ครับ อืม
ร้องว่าท่านย้ายตรงนี้เพื่อไปเชื่อมโยงกับตำแหน่งผบ
ตรอ่า
ตรนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะก็มีมูลที่จะรับเข้าไปแล้วก็ไปสู้กันอีกทีหนึ่งในชั้นศาลนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับอาจารย์นะแต่ว่าตำแหน่งผบตรของพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ซึ่งมีความสัมพันธ์เกี่ยวพันในครอบครัวของท่านนายกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านก็อยู่ใน ตำแหน่งที่
อาวุโส
อาวุโสและก็อยู่ในลำดับที่ควรจะขึ้นได้แล้ว
ที่ควรจะขึ้น นั่น นั่นแหละครับคือประเด็นที่
จะจะมองว่าเป็นเรื่องของการพยายามช่วยนี้ได้ไหมฮะหรือยังไง
แต่ว่านั่นนั่นคือข้อเท็จจริง
ครับ
ที่ทางศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
จะต้องเปิดโอกาสให้ท่านนายกปู
อ๋อ
นะฮะเข้าไปชี้แจงแต่ว่าเป็นประเด็นในการสู้รบปรบมือกันในชั้นศาลรัฐธรรมนูญครั้นเราจะไปก้าวล่วงวินิจฉัย
ครับ อือฮึ ครับ อืม
ในรายการเราก็ลำบากเพราะว่าคำร้องเอ่ยการไต่สวนเอ่ยเราก็ไม่เห็นนะครับ
ครับ อืม ครับ ท่านนายกได้มีการเขียนไว้ใน เฟซบุ๊กของท่านบอกว่านี่คือการที่
เฟซบุ๊กท่านนะครับ
พยายามที่จะคือตุลาการหรือศาลรัฐธรรมนูญเองสร้างบรรทัดฐานใหม่ในการบริหารราชการแผ่นดินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุคคล จะเป็นแบบนั้นไหมครับอาจารย์
เอ่อคือถ้าดูตามถ้อยคำใน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะครับก็จะทำให้ว่าลำพังเพียงแค่การย้ายคุณถวิลเป็นเหตุแห่งการถอดถอนนายกหรือว่าทำให้นายกพ้นจากตำแหน่ง
ครับ อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้นะมันไม่ใช่
อืม
ถ้าดูตามคำร้องนะฮะคำร้องของบรรดาสวที่ยื่น
ครับ
มูลเหตุแห่งการย้ายมีเจตนาซ่อนเร้นรวมไปถึงการแต่งตั้ง
อืม ครับ
ผบตร
อืม
นี่เป็นแค่คำกล่าวหาตามคำร้องซึ่งถ้าดูตามคำร้องแล้วก็มีมูลที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะรับเข้าไปในการพิจารณาแต่ว่าท้ายสุดผลจะออกเป็นอย่างไรนั้น
ครับ อืม ครับ
ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ
อ่า อีกทีครับท่านนายกบอกว่าในเมื่อท่านก็เป็นแค่รักษาการยุบสภาแล้วพ้นสภาพของการเป็นนายกได้ด้วยซ้ำ
ครับ
แต่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถ้าสมมติจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า ครับอ่า
นั่นนั่นจะเอาอะไรอีกในเมื่อท่านก็ได้ได้ไม่มีสภาพที่ต้องไปถอดถอนท่านแล้วฮะ
ได้ อ่า
อ่า
อ่ากรณีที่จะไม่ต้องไปทำให้ท่านพ้นอีกนะครับแปลว่าท่านออกถาวรครับ
อ่าใช่เพราะพ้นไปแล้ว ครับ
ออกเลยหมายความว่าอะไรฮะ
ฮะ
หลังจากยุบสภาท่านก็ไม่ปฏิบัติหน้าที่เลย ท่านก็จะไม่มีหน้าที่ในการรักษาการ
ครับ
ลองลองเทียบดูนะครับมีคนบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่าน
อ่าฮะ
double standard เพราะในอดีตมีคำร้องว่าบรรดาสสหรือสวบางท่าน
อ่า ใช่ฮะ
สิ้นสุดสมาชิกภาพแต่ปรากฏว่าตัวท่านเนี่ยได้พ้นจากตำแหน่งไปแล้ว
ครับ ใช่
เวลาคดีไปที่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รับคำร้อง
เพราะว่าความเป็นสสอะไรต่างๆก็พ้นไปหมดแล้วใช่แต่กรณีท่าน
แล้ว พ้นไปแล้วนะครับแต่ครั้นทำไมนายกถึงมารับก็เลยบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยศาลสองมาตรฐานไหมในการรับคำร้องแต่ว่าถ้าจำแนกแยกแยะดูนะครับในข้อเท็จจริง
อ่า อ่า ครับ อืม อืม
จะต่างกันการพ้นจากตำแหน่งสสการพ้นจากตำแหน่งสว ไม่มีการรักษาการนะครับ
อืม
พ้นแล้วพ้นเลย
พ้นเลยอ่าฮะ
นะถาวรนิรันดร
ครับ
ดังนั้นนะการร้องขอวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งก็ไม่มีอะไรจะพ้นอีกแล้วเพราะเขาไปแล้วจากการเป็นสสแล้วก็สว
อืม แต่ที่เด็กกรณีนี้ยังคงต้องมีหน้าที่ในการรักษาการ
ตรงนี้นะครับถ้าจะพูดกันให้เข้าใจง่ายๆคือในภาวะปกติท่านนายกเป็นนายก ตัวจริงเสียงจริงในตำแหน่งนายกนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุแบบนี้ในขณะที่ท่านเป็นนายกตัวจริงศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ
นะครับแต่วันนี้ครับ
อืม
เมื่อท่านยุบสภา
อ่า
นะครับตัวท่านเองก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง
อ่า
แต่บังเอิญว่าบทบัญญัติรัฐธรรมนูญครับมีบทบัญญัติให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ต่อในฐานะเป็น
ใช่ฮะ
รักษาการนะครับที่เราพูดกันแต่ว่าถ้าดูถ้อยคำในตัวบทรัฐธรรมนูญนะยังคงอยู่ในตำแหน่ง
อ่า เป็นภาษาปาก อืม
ต่อไป
อืม
คำว่าและนายกที่พ้นจากตำแหน่งยังคงอยู่ในตำแหน่งต่อไปแปลว่าท่านก็ต้องมีตำแหน่งครับแต่เป็นตำแหน่งในช่วงรักษาการ
อืม อืม
ท่านมีหน้าที่แต่ว่าหน้าที่ของท่านนั้นนะท่านก็มีอำนาจ
อ่า
ดังนั้นตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถ้าไปเปิดดูจะพบนะครับว่านายกรักษาการโดยปกติก็ต้องถือว่ามีอำนาจหน้าที่เสมือนเป็นนายกปกติทั่วไปเพียงแต่กรณีต่างๆตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเช่นกรณีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการต้องไปขออนุญาตกกต.จะไปดำเนินการอะไรที่เป็นในเชิงนโยบายและไปผูกพันรัฐบาลชุดหน้าก็ห้ามทำแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยท่านยังมีตำแหน่งครับแต่เป็นตำแหน่งรักษาการเพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านจะพ้นอีกรอบ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ๋อ อ่า
ก็ยังมีอยู่ครับ
ครับครับ
นะ
เพราะงั้นจะอ้างบอกว่าพ้นไปแล้วตอนนี้แค่การรักษาการเพื่อปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญอันนี้อ้างไม่ได้เพราะการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญในฐานะที่ต้องปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่เนี่ยก็ยังมีอำนาจหน้าที่อยู่
ใช่ครับและอำนาจหน้าที่ท่านก็
ด้วยเหตุผลนี้ก็ต้องถอดออกจากหน้าที่ได้อีกครั้งหนึ่งเหรอ
ได้อีกครั้งหนึ่งนะหรือเหมือนที่พลบอกว่านะฮะ
อ่า
ตำแหน่งนายกเนี่ยตายไปแล้วหนึ่งครั้งท่านไม่มีการตายซ้ำสองแต่บังเอิญนะ
เออ ใช่ฮะ
ตำแหน่งนายกตายได้สองรอบ นะฮะตายจริงกับตายหลอกนะฮะคือตายจริงหมายความว่าท่านยุบสภาท่านอะไรฮะ
อ๋อ ยุบสภานี่คือตายจริง
ตายจริงแต่ว่าตอนตายจริงเนี่ยรัฐธรรมนูญก็ยังหลอกอยู่ว่าอะไรฮะท่านก็ยังคงต้องอะไรฮะ
อ๋อรักษาการ
อยู่ต่อเพราะฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆคือท่านมีสองตำแหน่งครับ
อ๋อ
ตำแหน่งที่หนึ่งท่านพ้นไป
ครับ
ในภาวะที่ท่านเป็นนายกในภาวะปกติ
อือฮึ อืม
ท่านมีอำนาจตามกฎหมายเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่งตั้งโยกย้ายไม่ต้องขอใคร
ครับ ครับ
กกต.ดำเนินนโยบายจะผูกพันรัฐบาลชุดหน้าท่านก็ทำได้อย่างไรฮะเต็มที่แต่วันที่ท่านพ้นจากการเป็นนายกปกติมาสู่ภาวะนายกรักษาการ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ถามว่าอำนาจท่านมีไหม
ครับ
มีหน้าที่ท่านมีไหมมีครับไม่งั้นท่านก็ไม่สามารถนะฮะ
อะฮะ อะฮะ
เข้าทำเนียบได้เพราะถ้าท่านไม่มีอำนาจนะฮะเพราะว่าคนเข้าทำเนียบในฐานะนายกได้ก็ต้องมีอำนาจในฐานะเป็น
เออ ครับ อืม
นายกท่านจะสามารถตั้งเลยฮะสรชอะไรต่างๆนานาก็ในฐานะเป็นเลยฮะ
ครับ นายก
นายกเพราะในกฎหมายเหล่านั้นบอกว่านายกเป็นผู้เลยฮะ
อืม อืม
รักษาการเพราะฉะนั้นจะบอกว่าท่านยังมีเลยฮะอำนาจ
ก็ยังมีอำนาจอยู่ อืม
และอำนาจนี้ก็มาจากตำแหน่งของท่านที่เป็นเลยฮะนายก
อืม
รักษาการหรือถ้าพูดให้ง่ายที่สุดนะตำแหน่งวันนี้ของท่านในภาษาพูดเราก็เรียกว่านายกเลยฮะรักษาการ
ครับ รักษาการ
หากมีการให้พ้นจากตำแหน่งก็คือพ้นจากตำแหน่งเลยฮะ
อืม
นายกรักษาการ
ครับ อาจารย์นะแต่ว่า มีคนบอกว่าถ้าเกิดนายกต้องลาออก
ครับ
ก็เท่ากับว่าเป็นการไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเพราะในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะฮะที่บอกว่าเมื่อพ้นไปแล้วก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่จนกว่ามีรัฐบาลใหม่
ครับ ปะ
ถ้าเกิดลาออกไปปั๊บเนี่ยอ้าวก็กำหนดรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าคุณต้องอยู่ต่อ
ประเด็นนี้แหละครับที่บอกว่าเราก็ไม่เคยคิดกันวันนี้ก็มีสองความเห็น
อันนี้คือ ครับ
ความเห็นหนึ่งบอกว่าในเมื่อตัวบทรัฐธรรมนูญใช้คำว่าอะไรฮะต้องรักษาการก็แปลว่าท่านต้องอะไรฮะ
ต้อง
อยู่ต่อไป
อยู่ต่ออ่ะ
แต่ปัญหาถ้าสมมุตินะฮะ
ครับ
สมมุตินายกคนหนึ่งต้องรักษาการไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับนายก
อ่าปูอ่านายกนายยิ่งลักษณ์ครับ
ปัจจุบันนะฮะสมมุตินะฮะ แล้วท่านตายอะ ท่านยังต้องรักษาการอยู่ไหมฮะคือจะไปบังคับให้คนที่ตายแล้วรักษาการก็อะไรฮะ
อ่า <laughs> อ่า อ่า ครับ
ไม่ได้ดังนั้นนะฮะ
อืม
ตามหลักธรรมดาฮะถ้าเขาไม่สมัครใจอยู่ฮะ
ครับ อืม
นะฮะมันก็เป็นหลักธรรมดา
อืม
ที่คนคนนั้นก็สามารถที่จะอะไรฮะ
ครับ
หยุดการปฏิบัติหน้าที่ไปได้
อืม ครับครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นฮะถ้ากรณีของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ถ้าสมมุติว่า
นะครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยออกมาว่าท่านนายกต้องพ้นสภาพไปจากกรณีคำร้องเรื่องของการย้ายคุณถวิลเนี่ยนะครับ
ครับ ครับนะ
จะพ้นไปเฉพาะท่านนายกท่านเดียวหรือจะพ่วงครม.ทั้งคณะไปด้วย
ถ้าดูตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้เราไม่ได้ไปก้าวล่วงในตัวเนื้อหาของการวินิจฉัยเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
เราไม่อยู่ในวิสัยที่จะไปเห็นการต่อสู้แต่ถามถึงผลว่าถ้าในกรณีที่ถ้าสมมุติว่า
ครับ ถ้าสมมุติว่า อ่า
พ้นจากตัวตำแหน่งรักษาการจะไปทั้งคณะรัฐมนตรีหรือไม่
อ่า อ่า
ถ้าดูตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนกรณีไว้นี้อย่างชัดแจ้ง
อืม
แต่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าในกรณีที่นายกต้องพ้นจากตำแหน่งออกไปนะฮะ
ครับ
คณะรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับต้องพ้นออกไปด้วยในกรณีที่มีการวินิจฉัยให้นายกต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุที่นายกนะฮะไปใช้อำนาจในการแทรกแซงการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการแต่นั่นในตัวบทหมายถึง
อืม อืมครับ อืม
นายกในภาวะปกติ
ครับ
แต่วันนี้ท่านเป็นนายกอะไรครับ
รักษาการปฏิบัติหน้าที่แทน
รักษาการ ผมเห็นว่าสามารถเทียบเคียงได้จากบทบัญญัตินั้น
อ๋อครับ
ว่าแม้ในยามปกติถ้าท่านนายกต้องไป
อืม
ครม.ทั้งชุดก็ต้องไปในภาวะที่ท่านรักษาการ
อืม อืม
ถ้าถ้าศาลท่านเห็นว่าอะไรฮะมีเหตุตามนั้นจริง
อืม อืม
นายกไป
ครับ
ครม.ทั้งหมดก็ต้องอะไรฮะ
อืม
ไปด้วยนะครับ
ครับ ถ้าฟังจากอาจารย์วิเคราะห์มาตั้งแต่ตอนต้นจนกระทั่งณจุดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้สมมุติหรือคาดการณ์หรือวิเคราะห์กันไปได้เหมือนกันว่าโอกาสที่จะไปทั้งคณะเนี่ยก็ก็มีสูงเหมือนกันอาจารย์
ครับ สูงหรือไม่นะฮะคำตอบของศาลก็จะมีอยู่สองทางเท่านั้น
ครับ
คือนายกอยู่ต่อเลยได้ไหมตามเพลงของสิงโตเดอะสตาร์นะครับว่าอยู่ต่อเลยได้ไหมก็ก็อยู่ต่อนะครับคือบอกว่า
อืม ครับ
ไม่เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งกับเป็นเหตุให้พ้น
เออ อืม
เพราะฉะนั้นก็มีอยู่แค่สองเลยฮะ
อ่า
สองทางแต่ว่าคนจะไม่สนใจในกรณีที่ท่านอยู่ในตำแหน่งต่อไปเพราะไปลุ้นต่อในคดีปปชนะฮะและอันนั้นก็คือ
อ่า ครับ อ่ารออยู่อีกแล้วอ่า
เวลาวิเคราะห์คือมันไปได้สองทาง
ครับครับ
นะครับ
อืมครับ
นะแต่ถ้าไปในทางที่บอกว่าท่านพ้นจากตำแหน่งภาวะที่คุณจอมอาจจะสนใจคือเราก็จะไม่มีอะไรฮะ
เออคือสนใจต่อว่า ศูนยากาศเอ่อรัฐรัฐบาล
คณะ เราจะไม่มีรัฐบาล
รัฐบาลที่ทำหน้าที่
ครับ
ทีนี้เมื่อถึงจุดศูนยากาศตรงนี้เนี่ย
ครับ
คุณสุเทพบอกว่าประชาชนมีความชอบธรรมแล้วที่จะทวงอำนาจอธิปไตยกลับคืนมาเป็นของประชาชนทำได้ไหมครับตามมาตราสาม
คือ คือถ้าบอกว่าจะ ถือว่าเมื่อไม่มีคณะรัฐมนตรีทั้งหมดนะฮะอำนาจกลับคืนไปสู่ที่ประชาชน
ใช่ฮะ ประชาชน
คำถามก็คือว่าฐานทางกฎหมายเนี่ยบทบัญญัติใดเนี่ยรองรับในรัฐธรรมนูญมาตราสามที่มีการกล่าวอ้างกันเสมอนะครับอยู่ในรัฐธรรมนูญบทบัญญัติทั่วไป
อ่า ครับ อืม
นะฮะมีเนื้อหาใจความว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล
ครับ
แปลว่าอำนาจทั้งหมดเป็นของประชาชนแต่การใช้อำนาจประชาชนเนื่องจากเราเป็นระบบประชาธิปไตยแบบมีผู้แทน
อืม ครับ
ดังนั้นประชาชนโดยหลักจะไม่สามารถใช้อำนาจอธิปไตยได้โดยตรงเพราะมันจะมีปัญหาตั้งแต่คำว่าใครคือประชาชนครับ
อ๋อ อ๋อ
กี่คนคืออะไรฮะประชาชนในโลกประชาธิปไตย
มวลมหาประชาชนจะบอกว่าเป็นประชาชนคน
มวลมวลมวลมหาประชาชนก็คือมวลมหาประชาชนแต่ไม่ใช่เลยฮะประชาชน
อืม
นะฮะคือแล้วปัญหาคือแล้วใครคือประชาชนในวิถีประชาธิปไตยฮะคนที่เป็นประชาชนอันเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย
อืม
แล้วเลือกคนเข้ามาเป็นสมาชิกสภาก็ต้องผ่านการนะฮะ
อ๋อ อา
เลือกตั้งแน่นอนครับมันไม่สามารถบอกว่าต้องได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงได้เป็นนะฮะสสเราจึงมีระบบที่เรียกว่า
ครับใช่ อืม
เสียงข้างมาก
อืม
นะฮะเมื่อท่านชนะเสียงข้างมากเข้ามาท่านก็ได้เป็นนะฮะผู้แทนส่วนเสียงข้างน้อยท่านก็ไปเป็นแล้วฮะ
ครับ อืม อือฮึ
ฝ่ายค้านและท่านก็สู้รบกัน
อืม อือฮึ
นะฮะในวิถีประชาธิปไตย
ครับ
นะครับแต่ว่าลำพังแต่การที่ ไม่มีคณะรัฐมนตรีแล้วเราจะบอกว่าอำนาจกลับไปสู่แล้วฮะ
ประชาชน
ประชาชน
ได้เลยไหมครับ
จะลำบากนะครับ เพราะฐานทางกฎหมายคือ ก็ อำนาจอธิปไตยเรารัฐสภาเรายังมีเพราะเรามีวุฒิสภา
อืม ครับ อือฮึ
รัฐบาลนะในความหมายอย่างกว้างหมายถึงผู้บริหารของรัฐ
อืม ครับ
วันที่เราไม่มีคณะรัฐมนตรีทั้งชุดครับถ้าเราบอกว่าอำนาจกลับคืนมาสู่ประชาชน การตีความในทางกฎหมายค่อนข้างจะไกล
อืม
แต่ถามว่าแล้วใครจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นอะไรฮะ รัฐบาล
อืม
ผมมีข้อเสนอฮะ
ครับเชิญครับ
ก็คือปลัดกระทรวงครับ ใกล้ที่สุดนะฮะในระบบการรักษาเขาเรียกว่าระบบในการรักษาราชการแทนนะฮะคือกรณีไม่มีนายกก็รองนายก
อ๋อ เออ อ๋อ ครับ อืม
ในกรณีไม่มีรัฐมนตรีก็เป็นรัฐมนตรีช่วย
อืม
กรณีไม่มีปลัดก็รองปลัดไม่มีอธิบดีก็รองอธิบดีแต่ที่เราไม่ได้เขียนในกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินคือถ้าไม่มีรัฐมนตรีให้เลยฮะ
ครับ อาปลัดกระทรวง
ปลัดอย่างชัดแจ้งแต่เทียบเคียงได้ไหมครับ
อ๋อ ครับเทียบเคียงได้อืม
นะฮะการตีความแบบเทียบเคียงว่าอะไรฮะก็มันล้อกันมาเป็นอะไรฮะ
ครับ ครับ
อันอะล้อกันมาเป็นลำดับชั้นถูกไหมฮะแล้วการเทียบเคียงแบบนี้
อืม อืม ครับ
ยังพอมีฐาน
อืมครับ
ในทางกฎหมายมากกว่าจะตีความว่า เมื่อไม่มีรัฐมนตรีทั้งหมดกลับไปสู่ใครฮะ
อืม
ประชาชนแล้วแล้วมันก็ยังมีปัญหาอีกใครคือประชาชนแต่แท้จริงครับสิ่งที่น่าจะรีบเร่งทำที่สุด
อืม อืม คือ
การเลือกตั้งครับ
อืม
นะฮะแม้แม้ท่านจะเห็นกันนะครับแตกต่างกันว่าอะไรฮะต้องปฏิรูปก่อนหรืออะไรก่อนนะฮะ
ครับ อาครับ
ถามว่าการเลือกตั้งไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของประชาธิปไตยแต่ประชาธิปไตยไม่อาจปฏิเสธการเลือกตั้งได้เพียงแต่ว่าเมื่อจัดการเลือกตั้งต้องดูแลให้บริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
และผู้ชนะการเลือกตั้ง ต้องทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชน
ครับ
และทำให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าท่านทำเพื่อประชาชนอย่าลืมครับวันที่ประชาชนเลือกผู้แทนมีพันธกรณีโดยปริยายว่าท่านจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นตัวแทนของปวงชนและทำเพื่อประเทศชาติวันไหนท่านทำเพื่อสิ่งอื่นหรือการอื่น
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืม
ท่านก็ทำผิดสัญญาต่อประชาชนประชาชนก็สามารถเอาท่านออกจากตำแหน่งได้นี่คือทฤษฎีสัญญาประชาคมและ
ครับ อืม ประจักษ์ครับ
อีกนัยยะหนึ่งมันคือทฤษฎีรัฐประหาร
อืมครับ
นะเพราะว่า
อืม
ผู้ใช้อำนาจรัฐผิดสัญญาต่อประชาชนประชาชนจึงสามารถลุกขึ้นล้ม
อืม ครับ อืม
ผู้ปกครองได้
ครับอาจารย์ครับแต่ว่าถ้ารัฐบาลมีการมีคำวินิจฉัยออกมารัฐบาลถ้าสมมุติว่าวินิจฉัยออกมาว่าต้องพ้นไปทั้งครม.เนี่ย
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงว่ารัฐบาลก็หมดความชอบธรรมไปเลยสุญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้น ปลัดกระทรวงจะขึ้นมาเป็นอะไรฮะ
ประชุมกันเองครับ
ครม. อ๋อ
ทุกกระทรวงรักษาการรัฐมนตรีแต่ประชุมกันเองเลือกหนึ่งคนขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการเป็นอะไรฮะ
อ๋อ ซึ่งซึ่ง ในประวัติศาสตร์การเมืองเรายังไม่มี
นายก เราไม่เคยมีแต่ถามว่าแล้วถ้าถ้าบอกว่าให้ใครสักคนหนึ่ง
อ่า มาเป็น
หยิบใครสักคนหนึ่งขึ้นมาเป็นอะไรฮะ
นายก
นายก
ได้ไหมฮะ
ประวัติศาสตร์เราก็ไม่เคยแล้วฮะเราไม่เคยมีและยิ่งจะไกลกว่าแล้วฮะปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงคนอาจจะทวงว่าเอ้าก็เขาไม่ได้มาจากการเป็นแล้วฮะผู้แทน
อ่า อ่าอ่าใช่มันก็ผิดกฎหมายอีก
เราไม่ได้เอาเขามาเป็นรัฐมนตรีถาวรเราไม่ได้เอาเขามาเป็นนายกถาวรแต่เราเอามาแล้วฮะรักษาการเพื่อเร่งให้กกต.ฮะจัดการเลือกตั้งและกลับเข้าสู่เลยฮะ
ครับ อืม อ่า ครับ
ระบบที่รัฐธรรมนูญวางไว้
อันนี้ก็จะเท่าเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญไกลๆด้วยไหมอาจารย์
กรณีไหนครับ
กรณีของการให้ปลัดขึ้นมาดูแลบ้านเมือง
เอ่อไม่ฉีกนะครับไม่ฉีกแต่ว่าเป็นการตีความแบบเทียบเคียงกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่งนะฮะแต่ถามว่าถ้าไปเทียบกับการไปหยิบเอาใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นอะไรฮะนายกแล้วนายกนั้นไม่ใช่รักษาการนะฮะท่านหยิบขึ้นมาเพื่อเป็นอะไรเลยฮะ
อืม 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 นายกเลย
นายกยิ่งไกลกว่าเลยฮะ
อืม
รัฐธรรมนูญถ้าบอกว่าการตีความโดยการเทียบเคียงกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่งให้ปลัดกระทรวงเลือกกันเองหนึ่งคนขึ้นมาเป็นรักษาการนายกนะฮะเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม ครับ หรือ
หรือไม่
เออหรือไม่
คำถามนี้จะเบากว่าการที่ไปหยิบเอาใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นอะไรฮะ
อ๋อ ครับ
นายกแล้วคนคนนั้นก็ไม่ได้เป็นแล้วฮะ
อืม อืม
สสด้วยก็จะไปขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
อืมอืม อืม
แต่กรณีให้ปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับในกรณีที่เราสมมุติว่าเกิดสุญญากาศกรณีตำแหน่งรัฐมนตรีทั้งหมดนะฮะ
ครับ อืม
เขาขึ้นมาเพื่อเป็น
อืมครับ
รักษาการรอการเลือกตั้งซึ่งกกต.ต้องเร่งอย่างไรฮะเต็มที่เพื่อเป็นภาวะสุญญากาศเนี่ยให้มีอยู่สั้นที่สุด
ครับ อืม ครับ ครับทุกคนที่ต้องการเห็นระบบการเมืองของประเทศในวิถีทางประชาธิปไตยเดินไปได้ก็ต้องการให้เกิดการเลือกตั้งเร็วๆแต่อาจารย์ครับกกต.เองก็มีความหนักใจเพราะถ้าจัดการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยมันมีความไม่ยอมรับมีคนคัดค้านการเลือกตั้งแล้วจะจัดไปทำไมอาจารย์อาจารย์คิดอย่างไรกับไอ้หลักคิดแบบนี้ว่าการเลือกตั้งมันต้อง
ครับ ครับ เอ่อ เอ่อ
จัดขึ้นโดยความพอใจของทุกคนทุกกลุ่ม
เอ
แล้วถึงจะไปกัน่ได้
อมันไม่มีทางเป็นฉันทามติของทุกอะไรฮะทุกคน
ครับ
มันจะเป็นไปได้ต่อเมื่อคนที่อยู่ในฝ่ายขัดแย้งเจรจาและตกลงกันว่าจะไม่ขวางการเลือกตั้ง
อืม
แต่วันนี้ถ้าการเจรจาไม่สำเร็จนะฮะ แล้วท่านจะเดินไปไหนครับ
อืม
เราจะอยู่ในภาวะเช่นนี้ในขณะที่ปีหน้าเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและการที่ไม่มีผู้บริหารประเทศ
ครับ อืม
เราก็ทำให้ประเทศเกิดภาวะชะงักงัน
ครับ
ภาวะเศรษฐกิจของเรานะครับก็กำลังถดถอย
ครับ อ่า
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์คิดว่าเพื่อให้เกิดการยอมรับของการเลือกตั้งนั่นหมายถึงว่าต้องคุยกันก่อน
ครับ ถ้า
เพื่อ
ดีสุดคือคุยกันและยอมกัน
คือคุยกันก่อน แล้วยอมให้มีการเลือกตั้ง
แล้วยอมให้มีการเลือกตั้งแต่ถามว่าถ้าไม่คุยฮะหรือคุยกันแล้วไม่ยอม
อ่า อ่าฮะ ครับ
ไปไหนต่อฮะเดินตามกฎหมายครับ
ก็คือมา
กฎหมายคือกติกาที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้า
อืม
ถ้าท่านซึ่งเป็นอยู่ในความขัดแย้งไม่สามารถตกลงกันได้
ครับ ครับ
แล้วท่านแต่ละฝ่ายก็จะเอาแต่
อืม
ข้อเสนอที่ตัวเอง
ครับ
ยืนกระต่ายขาเดียว
อืม
แต่ว่าท่านเอาประเทศไทยทั้งประเทศมาเป็นตัวประกัน
อืม ครับ
แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดที่สุดคือ การท่องเที่ยว
อืม
เอส เอ็ม อี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มทยอยถ้านานกว่านี้ครับ
อืม พังกันไปเลย
พังไปเลยนะครับแต่ว่า
เออครับ
ถ้าจัดการเลือกตั้งครับแล้วกลัวว่าจะไม่มีผู้สมัคร เราพร้อมใจกันไหมครับในบรรดาผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
บังคับใช้กฎหมาย
อืม
เสมอหน้ากันไม่ว่าสีไหน
ครับ อืม
นะถ้ามาขัดขวางการเลือกตั้งก็ดำเนินคดีครับ
ครับ อืมแต่ว่าเรื่องของการที่จะว่าตามกฎหมายหรือการบังคับใช้กฎหมายในขณะที่ประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะ
นะ ครับ เออ
มองว่ากระบวนการการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันสองมาตรฐานไม่เป็นธรรมกับเขามีการพยายามที่จะช่วยกลุ่มหนึ่งมากกว่าที่จะให้เกิดความเป็นธรรมเกิดขึ้นความคิดนี้มันก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันในอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ อ่า
ทีนี้จะเดินหน้าบังคับกฎหมายมันก็มีปัญหาอีกเพราะอีกกลุ่มหนึ่งไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม
ปัญหาคือในอดีตว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับถ้าวันนี้เราจะเดินไปข้างหน้าอดีตต่อให้มีข้อกล่าวหาวันนี้ผู้บังคับใช้กฎหมาย
อืม
หลับตาครับ
อืม
ปิดหูครับ
อืม
แล้วไม่สนว่าสีไหน
อืม
ทุกอย่างเดินตามแล้วฮะกฎหมายแล้วเราจะเอาประเทศไทยฮะ
อืม อืม
กลับมาอยู่ในประเทศที่มีขื่อมีแปร
ครับครับ
แล้วก็เดินหน้าพัฒนาประเทศต่อไปนะครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วหมดเวลาแล้วแต่แหมอยากถามมากก็คงต้องต้องถามอาจารย์ฮะถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยว่าครม.นี้ต้องพ้นจากการเป็นรัฐบาลไปเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
สุดท้ายนปชก็ออกมา ความขัดแย้งก็รุนแรงขึ้น มันก็จบไม่ได้อยู่ดีอาจารย์ห่วงไหม
ถ้าถ้าออกมาแล้วมีความรุนแรงครับ
อืม
อำนาจหนึ่งฮะ
อืม
ที่มีอยู่ในประเทศไทยจะรักษาความมั่นคงแต่อำนาจนั้นผมไม่อยากให้มา
อืม
เพราะประชาธิปไตยเราต้องผ่านการเรียนรู้แห่งความขัดแย้งแต่ความขัดแย้งในทางความคิดเป็นวิถีปกติในระบอบประชาธิปไตยแต่จุดสำคัญคือต้องไม่มีการใช้ความรุนแรงผู้ที่มีอำนาจในการรักษาความมั่นคง
อืม ครับ ครับ
ผมอยากให้ท่านฮะเข้ามารักษากติกา
อืม
โดยจัดการกับคนที่ใช้ความรุนแรงไม่ว่าใครจะเริ่มก่อนแต่ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ประเทศชาตินี้ไม่ควรจะยอมรับ
ครับ เอาละครับ
นะครับ
ชัดเจนมากอาจารย์ฮะขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม ครับผมครับสวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอาจารย์มานิตจุมปาผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ